นะครับวันนี้พบกับ Joker Motorsport นะครับมาพบกับตัวเจ้า 190e 2.3 นี่คันนี้แท้นะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับแล้วก็การขับขี่เป็นยังไงคันนี้ถูกเปลี่ยนของมาเยอะนะครับเดี๋ยวดูครับว่าเป็นยังไงตามคลิปเลยครับ
190e นะครับ 2.3 นะครับ M102 เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบอัตราเร่งคันนี้นะครับ ใช้ E20 เรียบร้อย Setting เรียบร้อยนะครับ อ่ะไป นี่นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าของเดิมมาน้ำมันหนามากนะครับ แล้วก็ตัวปลายนะครับ บางมากนะครับนี่ครับการเร่งแซงนะครับของ 2.3 สบายๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับในการ setting นะครับ ต้องบอกเลยว่าต้องทำให้ถูกวิธีนะครับ ไม่งั้นรถมันจะวิ่งไม่ออกไม่พอนะครับ ควันมันจะดำมากนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะสั่นนะครับ บางคันนะครับ ก็เปลี่ยนของมาหมดเหมือนคันนี้นะครับ ก็ทางทีมงานนะครับได้ส่งมาให้เราแก้ไขปรับปรุงพัฒนานะครับ โดยที่ทีมงานรับเรื่องมาจากลูกค้าอีกทีนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับทีมงานคุณภาพนะครับ มั่นใจนะครับในทีมงานของผมนะครับที่สามารถแก้ไขได้นะครับ
ดูกันต่อครับเรื่องเครื่องนะครับที่เรา setting ไปนะครับ ของเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจานจ่ายปรับมาผิดนะครับ แล้วก็ตัวหัวโรเตอร์ แล้วก็จานฝาครอบจานจ่ายนะครับไหม้หมดนะครับ ส่วนทุกอย่างนะครับ ลูกค้าได้ถูกการเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็อาการไม่หายนะครับ เนื่องจากว่าอาการเนี่ยที่มาเนี่ยก็คือเครื่องไม่นิ่งนะครับ เดินเบาไม่ได้ แล้วก็เร่งไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวดูครับว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยครับ setting อย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ E20 ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Joker Motorsport จัดการให้ครับ E20 2.3 190 ปีครับ